วันนี่
ครับ
เอามุงนี้บ่ครับเอามุงนี้ติ
นี่ละหม่องเก่าผม
เอาหม่องเก่าทั้งหมดลงไปจาก คันครับเนี่ย
สองคันครับมื้อวานสองคันมื้อนี้สามคันคันหนึ่งเอาไปดุนมาตีอัตภาพไว้
ติอ๋อครับครับ
มันใหญ่ตะกร้อเปสองอันมื้อเช้าเลยโทษไปดุนเอานี่มาตี
ละ
ตีแล้วมันบ่เลยบ่มาใกล้มัน
อ๋อ
ครับ
มาจากหม่องใดครับเนี่ยหน้ามาจากไสครับ
อยู่บ้านสว่างเลยครับ
บ้านสว่างเนาะ
แบบหม่องประจำ
ติโอ้ดีดีดีครับดี
มาอยู่นี่ทุก
เดี๋ยว มื้อวานนี่ได้เท่าไหร่นะ
ประมาณ 20
ติ
23 24 โลนี่ละ
เออ ปีที่แล้วเพิ่นเปิดจังซี่ล่ะ ปลามันคือบ่กินจังได๋ ไม่อยู่อากาศมันหนาว
ผมก็มา
ติ ปีแล้วอะ
บ่ได้หยังไปบ้านจักตัว
มันหนาว
2 อาทิตย์อะ
แม่นบ่เฮือมันหนาวบ่เฮือ ปีแล้วเปิดช่วงหนาวบ่
ฝนตกเทิงปลากำลังไข่
อ๋อ แม่นอยู่ แม่นอยู่
อยากกินเหยื่อ
ช่วงนี้บ่น้า ช่วงนี้บ่
บ่ ปีกายมันช่วงปลามันไข่ มันช่วงเดือนสิงหาเดือนหยังประมาณนี้หรอ
เนาะๆๆ แม่นอยู่ แม่นอยู่ อากาศช่วงนั้นบ่ได้ ผมว่าอากาศบ่ค่อยดีนะน้านะ ทั้งฝนตกเนาะ
แต่มื้อนี้อยู่บ้านแจ้งเขาก็บ่ได้ สายรายงานมาอยู่ ซุมหมู่พวกไปพุ่น
ติ
ทั้งนั่งเซเว่บ่ได้ดึงเขาดอก
ครับครับ โอ้ มื้อนี้โชคเด้อครับเนี่ย มื้อนี้โชค มื้อนี้โชค มื้อวานนี่ 20 กิโล
20 กว่า มื้อนี้ได้สิบืน 20 อยู่มื้อน่ะ
ติ
รวมแล้วนะ
โอ้ ครับครับ ไอ้คันเท่าไหร่ครับเนี่ย ลงคันเท่าไหร่
คันละ 100 ครับ
คันละ 100 นะโอ้
ครับ
คุ้มนะ คุ้ม
มื้อวานลงสองคัน มื้อนี้
โอ้ คุ้มนะ คุ้ม ปลาธรรมชาตินี่มันกินแซ่บนะ
ครับ
เอาไปขายให้พี่น้องเขาอะ เขาก็อยากซื้อครับ
ครับ
กินแซ่บ เป็นปลาหยังครับเนี่ย ที่ว่าได้เมื่อวานเนี่ย
มื้อวานส่วนมากเป็นปลายี่สก
ยี่สกนะ
มีปลานิล ได้ปลานิลตัวหนึ่งประมาณตัวโลกว่า
ติ
แต่ว่ามื้อนี้ได้ทั้งปลาอีแป้งทั้งปลาตะเพียนมื้อน่ะ
เหรอ โอ้ ครับครับ เอาโชคครับน้าโชค
ครับผม
คันบ่มีธุระหยังก็อยู่ไปก่อนครับ
ครับครับ อีกจักหน่อย อีก 30 นาทีก็เก็บแล้วครับ
ติ ครับ เอา เดี๋ยว
ก็บ่ไกลดอก บ้านสว่างนี่ละ
ติ บ้านสว่างนะครับเนาะ มานะ มา มา ไอ้เขาสิเปิดฮอดมื้อใดบุครับเนี่ย
หลังจากมื้อนี้เพิ่นหยุดไว้ เริ่ม 13 14 15 สงกรานต์พอดีว่าซั่น
อ๋อ หยุดสงกรานต์วะ หรือจั่งใด
ช่วงสงกรานต์ยังเปิด
อ๋อ เปิดสงกรานต์ เปิดให้คนมาม่วนกันเนาะ มาเบ็ดม่วนกันอยู่นี่
ครับ
โอ้ แม่นอยู่ดอกครับนะ
เพิ่นประกาศบอกแล้ว
อ๋อ ที่หยุดไว้ช่วงนี้หยุด
หยุดไว้ซะก่อน
แล้วก็สิเปิด 13 14 15 นะ
ครับ 3 มื้อรวดเลยว่าซั่น
เมษา คือเสาร์อาทิตย์ที่ฮอดนี่สิหยุด
ครับ
ครับ
แล้วก็เปิดจากสงกรานต์รวดฮอดสิ้นเดือน
ติ
แต่ว่าเปิดเสาร์อาทิตย์ละ
เสาร์อาทิตย์เนาะ แต่ว่าสงกรานต์นี่เปิดพิเศษคือ 13 14 15 เนาะน้านะ
ครับ เพิ่นว่า
โอ้ ดีครับ ออกมาม่วนกันพี่น้องเอ้ยนะครับ อยู่ที่หนองอีเลิง
ครับ
นะ พื้นที่ 47 ไร่อะนะ ที่ว่าตามป้ายที่เพิ่นเขียนไว้นะ
ครับผม
นะครับ พื้นที่หนองอีเลิงเนี่ย 47 ไร่นะครับ 47 ไร่ แต่ก่อนเป็นสามสาครับเนี่ย แล้วก็มีเดิ่นอยู่ทางทิศตะวันตก เดี๋ยวก็ปรับขึ้นมาเป็นสาเดียวเบิดครับเนี่ย 47 ไร่นะครับ แล้วก็เปิดไอ้ขายบัตรให้พี่น้องเข้ามาตกปลานะครับ มาตกปลา นะครับเนี่ยคันละ100เอาเงินเข้ากองทุนประมง หมู่บ้านนี่แหละครับหน้าเนาะเฮามาลงเบ็ดเฮาคุ้มอยู่ดอกหน้าเนี่ย
ครับครับผม
คุ้มเดี๋ยวผมขอชมปลานะครับเด้ออันนี้มันถังยังครับเนี่ย
อันนี้ถัง
เหยื่อป่ะ
เหยื่อครับ
ครับครับขอชมนะครับขอชมนะโอ้พี่น้องเอ้ยมาสอนปลานำกันนะมา
ย้ายไปบ้านแล้ว ได้ไม้สองตัวเดี๋ยวนี้นะสองสามตัวนี่
โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้คือเพิ่งได้ขึ้นมานะครับเนี่ย
เป็นไม้ซุ้มย้ายออกไปบ้านแล้ว
โอ้ปลางามแท้แต่หน้าเนี่ย
เสียซองเขาได้เป็นนี้ครับ
โอ้ ครับครับขอชมนะครับ เนี่ยตัวครับเนี่ยโอ้ไทยทอด
ซุ้มเอาไปบ้านแล้วประมาณ 15 16 โลนี่ละ
นี่เข้าบ้านน่ะ
ครับ
ปลาไส้ก็
รุ่นนี้จังที่ละครับรุ่นโลแน่รุ่น 7-8 ขีดประมาณนี้แหละครับผม
งามๆนี่บ่ครับ โอ้ ครับครับขอบคุณมากคุณน้าขอบคุณมากครับผมโอ้เนี่ยครับนี่
ครับ
พี่น้องเลยเอาประกาศ แจ้งข่าวเนาะครับเนาะ13 14 15ผู้ใดว่างนะครับสงกรานต์มันมีหม่องไปเที่ยวใส่ก็เชิญมานะครับมาร่วมลงเบ็ด นะครับ คันละ100นะครับคันละ100นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ที่หยุดนะครับแล้วก็ที่ไปเปิด13 14 15แล้วก็ที่เปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ นะครับเนี่ยโอ้ คนตกปลาเนี่ยมันต้องคนใจรักตัวครับคนใจเย็นตัวว่าน่า
ครับผม
ที่มาใจห้อน
ใจฮ้อนบ่ได้ดอก
นะครับ ว่าได้นะหน้านะ
ต้องใจเย็นมีแขนเปียนอนเว้นพอสูงพุ่นละ
โอ้ ครับครับแมนครับแมนแมนมาถึงแล้วครับหน้าเนี่ย
ครับ
นะครับบรรยากาศน้องอีเลิง โอ้ อันนี้คือ
ใจมากเติบยังมาเล่นเบ็ดได้ <laughs> มาใจฮ้อนบ่ได้
ครับแมนครับแมนนะหน้านะ ครับครับ
ดอก
ครับ อ๋อแมน
มันสิอยากยามใดกินให้เฮายามใด
แมนครับแมนใจเย็นหน้าเนาะอารมณ์เสียไปหน้าเนาะ
ครับ
อารมณ์เสียไปเนี่ยบางคนใจห้อนจะมา ตกปลาซิดเบ็ดเนี่ยไม่ได้ครับนะครับ นะครับเนี่ย ไออุปกรณ์ที่ใส่นี่พวกคันพวกลอกนี่ใส่แพงว่าหน้าเนี่ย
ของผมสรุปแล้วคันละประมาณ 2,000 นิดๆครับรวมทั้งรอกทั้งคันเนี่ย
ที่
2,000 กว่าบาท 2,200 2,300ที่บ่ใส่แพงคือเพิ่นดอกเขาบ่มีเงิน
อ๋อ ครับครับ นะ
ครับผม
ผมนะครับ
2,000 กว่าๆนิดๆนี่ละ
นะอยู่นะครับทั้ง
ตามอัตภาพเขานี่ละ
คันทั้งลอกหน้านะ
ครับผม
ครับครับครับเนี่ยทั้งคันทั้งลอก
แต่คันมันกับ 1,300 รอบมันก็
อ๋อคันนะครับเนี่ย คันอยู่ประมาณพัน
700
นะครับพันกว่าบาท
ครับ
นะคันนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็ลอกอีกนะครับเนาะ
ครับผมคันผู้คนมีเงินแต่คันซื้อๆกับ4-5,000พุ่นละผู้คนระดับเซียนเพิ่นมีเงิน
ครับแมนอยู่ครับ ครับเนาะ
จังเขาเฒ่าแล้วพอใส่ได้ก็เล่นไป
ครับคือจังหน้าเปรียบเทียบง่ายๆคือจังรถนี่แหล้ว
ครับผม
ผู้ใดมีรถ
เอานั่นเด้ผมก็มีแตนอีแตนมาเนี่ย
เออเนี่ย
มันบ่ไกลเด้
แมนนะครับก็ยังรถเนี่ยผู้ใดมีเงินหลายก็ซื้อแพงๆขี่
ครับ
นะครับผู้ใดมีเงินหน่อยก็ซื้อตามกำลังฮอดด้วยเก่าด้านหน้าเนาะ
ตามกำลังโอ้ถึงฮอดคือเก่าแล้วครับ
ครับฮอดด้วยเก่าครับเนี่ยเปรียบเทียบยังไงครับพี่น้องเนี่ยนะครับการใช้อุปกรณ์
มันบ่ไกลหลาย คันไกลเขาก็บ่ไป
ครับครับเนี่ยดูเบื้องคันครับเนี่ยคัน
ตาม สภาพเขา
กับพันกว่าบาทครับเนี่ยคันพันกว่าบาทนะครับ
ยี่ห้อวิว่า
อ๋อเนี่ยครับเนาะแล้วก็ลอกอีก1,000 กว่าบาทบ่ครับลอกเท่าไหร่เนี่ย 2,000
บ่ลอก 600-700เลยครับ
600-700เนาะ
ครับผม
ครับครับครับเอา
มันแล้วแต่ยี่ห้อของมัน
ครับครับครับเนี่ยอยู่เรทอยู่ประมาณ
ครับคันจังหมาปลาเนี่ยแพงกว่าตรงนี้เยอะลอกหมาปลาเนี่ยแพงกว่าอันนี้อยู่
ที่อ๋อ ครับครับ
700 800
แล้วเอ็นเนี่ยใส่เบอร์ใดครับเอ็นเนี่ย
เห็นอันนี้ผม15 ปอนด์มาลงครับ
15 ปอนด์นะ
ครับถ้ามันบ่อใหญ่ๆกับ20 กว่าปอนด์ขึ้นไปพุ่นละ
ที่
คันรุ่นปลาใหญ่คักๆนะ
ครับ
อันนี้แค่15 ปอนด์
อันนี้ใส่ 15 ปอนด์นะครับนะ
ครับผม
15 ปอนด์นี่เป็นปลาขนาด
โอ้บัก 10 กว่าโล20
เท่าไหร่ครับเนี่ย
โลเอาไว้ครับ
นี่
ครับผม
20 โลก็เอาไว้นะ
ครับขึ้นอยู่กับ
อ๋อ
ตอน เบ็ดหน่อยเบ็ดหลายมันยุ่งกันของกันหม้อทั้งนั้นละ
ครับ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 
มันทำอัดปลาซื้อเนี่ย
ตีโท
บ่ขาดดอก
ครับครับเนี่ยครับไอ้15 ปอนด์ครับพี่น้องเนี่ย15 ปอนด์ ปลา20 โลนะพี่น้องก็เอาอยู่พี่น้องเนี่ยเอา
20 25เคยเอามาแล้วครับ
ดิแม่นบ่น่าปลายังปลาบึก
ปลาบึกอยู่บ่ยตุกอยู่เกษตรนะครับ
นั่นดิ
เบ็ดกับเบ็ดเบอร์ซี่นั่นแหละผมเอาปีนี้
ละ เบ็ดเบอร์
มันขึ้น
4น้ำ
การเฮาเล่นเฮาบ่บังคับเฮาหยังไปถ้ามีจังหวะเล่นได้ คันเบ็ดหลายคนหลายมันก็เล่นบ่ได้กันของกันยุ่งกันขาด
ครับครับ แม่นครับแม่นต้องอยู่วิเวกที่แหละครับดึกเอา
ครับนั่นละ ครับ
นะครับดึกเอาครับดึกเอา
ค่อยล่อค่อยอ้อยเอาคือเฮาอ้อยลูกอ้อยหลานนี่ละ
แม่นครับแม่นแม่น บางทีก็ขึ้นอยู่กับโชคแล้วนะเนาะแม่นบ่
ครับ อยู่กับโชคกับดวงเฮาอีก
เออมันเป็นเรื่องแปลกได้เรื่องเนี่ย
มื้อนี้เบ็ดผมลาไปสองดวงแล้วมื้อนี้
ติ
ถ้า
โอ้
ขี้ตมอันในตะกร้อแน่นพอรอเลย
นะ
สงสัยเป็นกระโห้ใหญ่ละสร้างนี่นะครับ
นี่กระโห้
เบ็ดลาไปแล้วสองดวงแล้ว
โอ้กระโห้นี่ปลาใหญ่ครับปลากระโห้เนี่ย
ปีกายมัน22 โลที่เขาได้ปีกายน่ะ
ครับ นี่ปลากระโห้นะฮะ
ครับกระโห้ที่เขาได้
โอ้กระโห้นี่เป็นปลาเกล็ดใหญ่ครับดำปึ๊ดเลย
น้อยเจ็ดใหญ่เจ็ดใหญ่ก็มูละปลากระโห้
ครับแล้วก็เป็นปลากินอาหารเก่งครับเนี่ยกระโห้เนี่ย
ใหญ่ไว้พร้อม
ปากใหญ่ ขึ้นที่นึงบุบนี่ตาย่านครับเนี่ยปลากระโห้
ครับ
เป็นปลาในลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มน้ำแม่กลองครับพี่น้องแต่ว่ามันเวลาเพาะแล้วก็เอามาปล่อยแหล่งน้ำธรรมชาตินี่ครับกรมประมง เพื่ออนุรักษ์ไว้นะครับ ปลากระโห้โอ้20 โลวะติ
เขาได้ปีกาย22 โล
22 โลติครับ ของหน้านี่เคยได้ปลาบึกปะติ25 กิโลปะติ
ครับผมได้อยู่บ่ เกษตรพุ่นครับ
ที่ใส่เอ็นเท่าไหร่
เห็นนี่ละ
15 ปอนด์นี่วะนะ
15 ปอนด์ลอกเห็นตรงนี้ละ
โอ้ ที่ครับโอ้ครับแจ๋วแจ๋ว
ช่วงจังหวะมัน สิเอาได้
ครับครับน่านะ
ตัวที่เป็นของเขามันก็ <laughs> พอเอาได้อยู่ครับ
เออแมนครับแมนแมนนะครับเนี่ย
จังมื้อนี้เนี่ยมันบ่เป็นของเขาก็ลาไปขาดไปจังซี่ประมาณนี้ล่ะ
ครับครับครับ ครับ เนี่ยเป็นน้ำโศกกันพี่น้องเลยนะครับซีดเบ็ดนะครับเป็นน้ำโศกคือกันนะครับ
ครับ
เป็นน้ำโศกเป็นน้ำโศก
บ่ได้ไปใหญ่ก็ได้ปลาลึกปลาน้อยก็พอใจแล้วครับ
ครับนะครับนะโอ้มาแต่มาม่วนครับหน้า มาเฮ็ด นะครับมาทำมาพักผ่อนนะมาซีดเบ็ดเนี่ย
ครับนั่นล่ะยาม
ครับมาพักผ่อน
ธรรมดามีเวียกงานก็ไปเฮ็ดเวียกงานกัน
ครับครับแมนครับแมน
ไปยี่สิบ ยี่สกน้อย
โอ้ครับครับเอาหนาสวยสวยสวยเอา
ครับ
บ่ยังบ่ยังครับคอยมาเรื่อยๆนั่นน่ะนะ
ครับผม
โอ้พี่น้องไอ้โศกพี่น้องไอ้เอาครับนี่ อันนี้เบ็ด
ประมาณ
เบอร์ยังครับเบ็ดเนี่ยเบอร์ยัง
อันนี้เบ็ดเบอร์4ครับผม
เบอร์ 4นะครับนะครับครับเอาโศกมันครับนะเอาครับเอามา
ครับ
พี่น้องเอ้ยยีโศกกำลังสวยเนี่ย กำลังรุ่นเลยขนาดนี้นะครับรุ่น
4ขีด5ขีด 3 4ขีด5ขีด
นะครับนะ ครับครับครับเนี่ยปลายี่สกนี่ลาบแซ่บนะเนื้อมันเหนียวแม่นบ่ครับ
รุ่นโลก็มีอยู่ ครับ ครับผม
เนี่ยโอ้สวยสวยครับนี่ปลาธรรมชาติเฮาพี่น้องเอ้ย พูดนะพูดนะโอ้ เอาพี่น้องโชคมานโชคมานเด้อครับเด้อโอ้น่าเอ้ยมาชมมาถึก พอดี ห้วย นั่นโอ้กระชังพี่น้องเอ้ยนี่นี่ครับครับครับอ่ะโชคมานโชคมานครับโชคมาน
เด็กปั่นไว้ปั่นลงตีครับ
ครับเอานะอ่ะ เนี่ย คันปลาเข่าเรื่อยๆกินเรื่อยๆสิมันเนี่ยน่าเนี่ยอยากเข้าบ้านได้สิเนี่ย
ครับ
โอ้ย เห็นปะ
ครับผมมันน้อยใหญ่ว่าแต่ได้ดึงเรื่อยมันก็มันหลอดคนเฮา
นะครับเนี่ย แมนแมนแมนถูกต้องครับเนี่ยเอานี่นี่นี่
ต้องเรียกเอาปลาใหญ่ดอกว่าน้อยๆแน่ๆเพราะได้ดึงกับ
ครับครับน่านะ
ก็อยู่ได้ละ
ครับนี่เอาโซกมานโซกมานเอา มีการโยนดู
มันปั่นไว้แล้วตีนออกให้มันเบิด
ครับตีเลยเอาตีดูเอา เอา เนี่ย โอ้ ติโถ หน้าถ้าได้ถึง50 เมตรบนหน้าเนี่ย ฮอดปะ
ประมาณครับ40กว่า
ตี
ครับผม
โอ้
ประมาณ30 40ประมาณนี้ครับ
30บ่ขาดตรงนั้นนะ
ครับ
30 เมตรนะ
เพราะว่าเขาอ้อยไปช่วงนี้เขาก็เลยตีลงนี่
ครับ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 30 เมตรบ่ขาดดอกพี่น้องเอ้ย
อ้อยไกลกับตีไกลอ้อยใกล้กับตีใกล้
ครับครับครับ30 เมตรบ่ขาด นี่
30กว่าผลแล้วครับ
ครับผม นะ
ประมาณนี้ละ
โอ้เอาพี่น้องเอารุ่นน้ำหน้าเพิ่นครับเนี่ย มาช่วงแรงมาเจอเก็บภาพไปพอดี เราจะมาติดตาม
โอ้คันสองย้ายทำย้ายกว่าท่านออกไปหรือไม่
ตีโอ้แต่เก็บน้ำหน้านะผมก็ยากอยู่ห้อนหลายแล้วผมก็ได้
จมขึ้นผู้เดียวกับเพียงอัดผลละ
ตี โอเคเดี๋ยวจะมาติดตาม
ว่าเขา อันนี้หรอก
ครับติดตามอยู่หมายนี่นะนะ
ครับผม
ครับครับที่มารุ่นซอยครับผม มาลุ้นซอยเนี่ยครับเนี่ย
ประจำทุกปีแล้วว่าแต่เพิ่นเปิด
ดีครับ โอ้ ดีครับ น้านะ
บ่ได้ก็มาปีกายบ่ได้จักตัว
ครับ
ปีกาย 2 อาทิตย์อะ
ติ
ครับผม
อากาศบ่ดี ผมคุ้นๆ อยู่ว่าปีแล้วบ่ได้ปลากัน ก็เลยงงกันเนี่ยนะ ปีแล้วงงกันเนี่ย
มันเป็นช่วงปลาไข่
อากาศ ปลาไข่ อ๋อ
เป็นฝนตกพร้อม
แม่นๆ อากาศบ่ดีนะเนาะ
ครับ อากาศบ่ดี
คุ้นๆ อยู่ว่าช่วงนั้นอากาศบ่ดีครับ ทั้งหนาว ทั้งฝน ทั้งหมอกเสียนะ
อยู่หม่องอื่นก็บ่กินคือกัน
ติ
ถ้าอากาศมันบ่ดี
ครับ ครับ เป็นนำอากาศนะเนาะ นะครับ เป็นนำอากาศ ครับ ครับ เอา นะครับ
บ่แม่นเป็นแต่บ่อเฮาบ่
ครับ แม่นครับ แม่นนะครับเนาะ เป็นนำมื้อนะ เป็นนำมื้อ เป็นนำช่วง แต่มื้อ
แม้แต่ในสาส่วนตัวเฮาก็บ่กิน
เออ นั่น ครับ ครับ
มันผู้บ่เคยเลี้ยงปลาบ่รู้ดอกว่ามันเป็นไง
ครับ แม่นอยู่ครับ แม่น แม่น อากาศเนาะนะเนาะ
สาน้อยๆ อยู่นาเฮาเนี่ย เฮารู้ว่าเฮาปล่อยปลา
ครับ
สิบ่กินบ่ตอด
อากาศปิดเนี่ยนะ ครึมๆ เนี่ยก็บ่กิน
ครับผม
ครับ บ่กินครับ
ฮอดบ่บ่อนให้เห็นพุ้นแล้ว
ครับ ครับ บ่กินนะครับ
ผมเคยเลี้ยงปลา ผมรู้
ครับ
บ่อยู่นาบ่พอไร่ดอก
ครับ
สองงานยัง
ครับ โอ้ เอาครับ มันนะมัน
ตอนนี้ก็เก็บกู้นั่นแหละครับ
ครับผม ครับเนี่ย เจอกันอีกที 13 4 15 เนาะนะเนาะ
13 14 15
มาจองหมายนี่ มาแบบจักโมงครับเนี่ย มาจองเนี่ย
คือถ้าผมเก็บเบ็ด ผมสิขึงเชือกผมไว้เลย
ติ
เดี๋ยวนะ
อ๋อ โอเค โอเค
คือเฮามักท่านี้ เฮาต้องหมายไว้จอง
เออ ครับ ครับ
บัดนี้ยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็สิเปิดให้ตีเหยื่อได้ประมาณ
ครับ
6 โมงเช้า
ครับ
สินะ จั่งตีเหยื่อลงพร้อมกัน
โอเคครับผม กติกานั่นน่ะเนาะ เพิ่นจะได้ฮู้เนาะ
ครับ
บางทีคนมาใหม่บ่รู้ เอ้า หม่องนี้มีคนลงบ่ ว่าติ
มันบ่แข่งเงินหมื่นเงินแสนเขา มันบ่เคร่งครัดดอก
ครับ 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 ครับ
ตกปลาไปกินบ้าน
ครับ กินบ้านเนาะ บ่อธรรมชาตินะครับเนาะ ครับ ครับ
แบบธรรมดากัน
ครับ นะ เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหมายไว้
อย่าเอารัดเอาเปรียบ
ครับ ครับ
บ้านเมืองเขา
ครับ
มันขึ้นน่ะนะ
ครับผม นะครับ ว่าแต่มา